สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ครับคลิปนี้ผมก็จะมาตีหอคอยชั้น 112 กันนะครับผม มาดูศัตรูที่เราจะเจอกันดีกว่าครับ ก็มีอยู่ 3 ตัวครับ ตัวละ 3 wave เอ้ยไม่ใช่ wave ละ 3 ตัวครับ ก็คือเฮเฟเนียครับเฮเฟเนียคารอนแล้วก็ยูรินะครับผมตัวที่น่ากลัวก็ต้องเป็น 2 ตัวครับยูริกับเฮเฟเนียนั่นเองครับคารอนมัน heal เก่งอย่างเดียวครับ มาดู skill ของเฮเฟ
I owe the victory to my sword.
เนียกัน มันจะมี skill หมู่ที่ทำให้เรามีโอกาสติดมึนถึง 2 turn ครับอันนี้ก็น่ากลัวเช่นกัน แล้วก็ skill เดี่ยวก็เช่นกัน ก็คือสามารถขจัด buff ออกไปทั้งหมดจากเป้าหมายถึง 3 turn ครับ เช่นเฟิงเยี่ยนครับ ถ้าโดนท่านี้ครับ เอาตะหายเกลี้ยงเลยครับ skill ต่อเนื่องครับ ต้านทานกายภาพ 3 turn ตีเวทมันไม่กันนะ คารอนครับ ต้านทานหมดสติครับ ก็คือการมึนได้ 6 turn ครับ อันนี้ถ้า 6 ดาวมันกัน 6 turn ไง แล้วก็ heal รัวๆครับผม ยูริ
Do you want some fussiness?
ลดเกราะเรา 40% แล้วก็ตายเกิดได้เลือด 100% ด้วย skill หมู่ติดใบเราด้วยครับ แล้วก็ skill เดี่ยวก็ล้าง buff ได้ครับ เช่น buff โล่ของรูดี้อะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ เมื่อกี้ผมท้าทายมันไปเยอะแล้ว ประมาณ 20 กว่ารอบครับ ลงทองคำไปเยอะเลย แล้วก็จิ้มจิ้มมันเล่นไป 2 รอบครับ พอจะรู้แล้วว่าต้องผ่านยังไง ตัวที่ผมจะใช้ครับก็เดซี่ครับ แล้วก็หมิงหมิงครับเหมือนเดิมครับ หมิงหมิงมันตีเวทครับ เดซี่เอาไว้เพิ่มพลังโจมตีเวทซะอีก 40% ครับ ผม
You think you can take
แล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ราเชลครับ ผมว่าสำคัญมากเลยพวกนี้มันตีเราแรงมากครับ ถ้าเราไม่มีราเชลนี่แย่ครับ ตัวต่อไปอีก 2 ตัวนะ ผมคิดแบบง่ายๆเลยครับ เอาไปกัน stun เลยครับซีครับ ตายก็ช่างมัน แล้วก็ยูอีครับ กันใบครับ กันใบอย่างเดียวเท่านั้นครับ ตายก็ช่างมันเช่นกัน รู้เรื่อง โอเค passive ครับ แถวล่างหมดเลยครับ หน้า 2 แล้วก็แถวบนหมดเลยหน้า 1 ครับ ตั้งมั่วเลยครับ แล้วก็อะไรดีวะคิดก่อนแป๊บนึง เอาตัวเพื่อนอลิสแล้วกันครับ มันช่วยชุบชีวิตได้แล้วก็ heal ได้นะฮะมันลองดูกัน โอเค ดูนะ
I owe the victory to my sword.
ทักทายด้วยท่านกของราเชลแล้วกันครับ ท่าทีเด็ดเลยก็ว่าได้ครับ ลดเกราะศัตรูแล้วก็ลดโจมตีศัตรูลงเยอะครับผม บ้าครับ ท่านี้เป็นกายภาพครับ เฮเวนเนียก็ไม่เสียเลือดแต่อย่างใดครับ โอ้ยตีหมู่มือเหรอ ไม่กลัว ไม่กลัว อยู่อีกใกล้เดียเลยครับ ช่างมันครับ ก็คือว่าถึงแม้ว่ายูอิจะตายครับการสถานะเป็นใบ6 turn ก็ยังอยู่ครับ มันอยู่ได้ถึง 6 turn นั่นเอง โอ้คารอนฮิวแรงมากครับ อันนี้ก็เป็นแค่ wave แรกเท่านั้นนะ ถ้าไป wave 2 wave 3 ก็จะโหดกว่านี้แน่นอนครับ อันนี้มันคารอน 4 ดาวไง โอเค ผ่านได้อย่างไม่ยากครับ wave แรก มาดู wave ต่อไปกันครับ ผมขอใช้ท่าพึ่งเลยแล้วกันครับ ขอให้มันติดอัมพาตเยอะๆ โอเคยูอิเดี้ยไปแล้วช่างมันครับ อลิสครับ เดี๋ยวผมค่อยเอาลงนะ คิดก่อนเอาลงไหม นะเดซี่โดนล้างอมตะแล้วครับอมตะตอนนี้หมดไปแล้วครับ เพราะว่าเดซี่อมตะแค่2 turn เท่านั้น โอเคครับใช้ท่าทีเด็ดลาเชลไป แล้วก็ท่าไหนดีวะอ่ะ อ้าวเวรกรรม ลืมครับผม ไม่เป็นไรครับ ก็คือมันกันกายภาพไงลาเชลฟันไปก็ไม่เสียเลือดนั่นเองครับ เนี่ยก็ติดอัมพาตอยู่2ตัวครับ ยูริตายเกิดแล้วครับ ก็คือ5กับ6ดาวเนี่ย ตอนนี้ยูริตีแรงมากครับ เพราะว่ามันตายเกิดแล้วไม่โดนราเชลนะเมื่อกี้ เอ้าโถเอ้ยดันไม่เล็งยูริครับ ยังไงครับตายไหม ว่าแล้วครับไม่เป็นไร เอ้าเรียกไม่ทันครับผมไม่เป็นไรดูนะ เดี๋ยวผมว่าจะเอาอลิสมาชุบนะครับผมแต่ว่าขอใช้ท่านกของราเชลก่อนนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะตีเราแรงมากครับต้องใช้ท่านี้ครับรีบเลยครับผม ให้ขออัมพาตก่อนแล้วกัน โอ้ยอลิสแหมมึนซะงั้นน่ะตกสถานการณ์ลำบากแล้วครับผม โอ้ยโดน ฉลาดมากครับ ตายตายตายไหมไม่ตายครับ อย่าแล้วอย่าแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เละครับผม โอ้ยอลิสผมดันมึนไงฮะ โอ้ยล่วงเลยครับ ลาเชลสู้เขา ลาเชลสู้เขา ดูครับผ่านแบบทุลักทุเลมากครับตอนนี้ จัดไปครับติดเผาไหม้ครับแรงมากก็ยังผ่านนะ โอ้โหรุนแรงจริงครับ เรียบร้อยเกือบตายเป็นไง <laughs> ยังผ่านครับผม ก็คือว่าถ้าไม่มีราเชลเนี่ยผมว่าแย่ครับโอเคผ่านละ เลือกตัวไหนดี ผมว่าผมจะเรียกเจ้า ตัวไหนดีนะ เอาเป็นว่า คิดก่อน ตัวนี้ผมยังไม่มีเลยครับเสี่ยวครับขอเลือกเสี่ยวนะฮะ ยังไม่มีตัวเดียวครับโอเคป่ะ ก็ประมาณนี้ครับอันนี้อาจจะผ่านได้น่าเกลียดหน่อยนะแต่ก็ผ่านนะ <laughs> ก็คือว่าผมว่าถ้าไม่มีพวกยูอิหรือว่า ซีกที่ผมเอามาเนี่ยเอาสไปซ์มาจะง่ายที่สุดครับผมพยายามเอาตัวที่หาง่ายมา cast นี่ครับก็เลยผ่านแบบทุลักทุเลแบบนี้นั่นเองครับ งั้นผมขอสรุปนะครับผมสำหรับหอคอยชั้น 112 เนี่ยจุดที่ต้องระวังที่สุดก็คือยูริตายเกิดนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าส่วนมากเพื่อนๆจะมีราเชลอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ใช้ท่า ฟินิกซ์นะครับซึ่ง
You're used to it.
ทำให้ลด damage ของศัตรูลง
Elegantly.
80% กับลดเกราะนะครับผม นั่นแหละตรงจุดนี้เวลายูริมันตายครับ buff ตรงนี้มันจะหายไปทั้งหมดครับพอมันลุกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะโจมตีเราแรงนะครับแรงมากๆอย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยครับ ก็คือเดซี่โดนเนี่ยแทบจะหลับในดอกเดียวนั่นแหละโอเคนะ ต่อไปผมก็ขอ cast ต่อเลยแล้วกันครับชั้น113นะเพราะว่าคลิปมันสั้นไปครับไม่จุใจเพื่อนๆนะครับผม หอคอยชั้น113นะครับเราจะเจอจินแคตตี้แล้วก็โกโก้ครับมาดู skill ของจินกัน
You are not a worthy challenge for me.
skill ของ จินเนี่ยมีโจมตีหมู่ด้วยครับมีโอกาสติดมึน2 turn นะครับแล้วก็ skill เดี่ยวที่รุนแรงมากถึง 500% ครับส่วน skill ต่อเนื่องครับทำให้อึดขึ้น 40% จากการโจมตีกายภาพนะครับผม
Did I break you already?
แคตตี้ครับ skill กดใช้ก็เพิ่ม cri ให้ทีมแล้วก็ สร้างความเสียหายกายภาพ 170% ทำให้ตาบอดได้ด้วยครับ2 turn แล้วก็ skill ต่อเนื่องครับโจมตีปกติติดเลือดไหลด้วยครับ ส่วนโกโก้ครับ
Hey, you want some of me?
ตีปกติมีโอกาสติดช็อตแล้วก็ท่านี้ก็ติดช็อตได้ด้วยครับ แล้วก็อันนี้ครับต้อง buff ก่อนนะถึงจะกัน damage 5 เป้านะครับน่าจะไม่ยากมั้งครับเดี๋ยวผมคิดก่อนใช้ตัวไหนดี สักครู่นะฮะ เอาตัวไหนดีนะคิดก่อนครับ ก็คือว่าเมื่อกี้มันมีกัน5เป้าจากโกโก้ใช่ไหมก็คือกันอยู่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นผมก็ เอาเดซี่ไว้หลังแล้วกันครับทำ damage ครับมันไม่มีท่า5เป้าเหมือนหมิงหมิงครับ ลาเชลใช้แน่นอนครับเอาลงไปเลยจากนั้นเดนโลนครับเพิ่ม damage เข้าไปอีกครับให้ทีมฮะ มันมีการ stun เอ้ยไม่ใช่มันมีท่า stun ใช่ไหมจากไอ้เจ้าจินครับเพราะฉะนั้นเอาสไปซ์ไป ลองดูครับมั่วไปเลยครับจากนั้นกวนอูครับเอาไปลดพลังโจมตีมันลงซะ 40% ครับทั้งเวทและกายภาพโอเคแบบนี้น่าจะโอเคมั้ง ลองไปดูกันว่าผมจะไหวเปล่าครับ ใช้เหมือนเดิมเลยครับ skill passive เนี่ยหน้า2เนี่ยเลือกแถวล่างหมดแล้วก็หน้าแรกก็เลือกอันบนหมดนะครับผม เพื่อน ยืมมีอะไรกัน หรือว่าอลิสดีครับอลิสไม่เอาละเบื่อครับเอาเดซี่แล้วกันครับไป
You are not a worthy challenge for me.
โอ้จะโหด ขนาดนี้เนี่ย เปิดด้วยท่านี้ครับลดเกราะมัน 50% ครับผม ใบต่อเลยครับ เดนโลนผมไม่ได้ใส่เสื้อครับใส่แค่อาวุธโจมตีอย่างเดียวครับยังไม่มีเสื้อใส่ครับยากจน โอเคติดใบไปแล้ว2ตัวครับผม ดีมาก โอ้ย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 กวนอูโดนอัดครับ โอ้ผมไม่ได้เอาตัวฮิวมาฮะคิดเร็วไปนะ โอเคไม่เป็นไรครับเอามาอาจจะแพ้ก็ได้ครับ โหเป็นหมื่นเลยฮะ ไม่กลัวครับการสถานอยู่ครับผม ก็จริงกวนอูไม่ต้องเอามาก็ได้นะ <laughs> มันไม่มีท่าที่ทะลุ buff นี่หว่าผมก็ลืมนึกไปครับ โอเคไม่เป็นไรครับเรียกมันละ โอเคจัดด้วยราเซลก่อนเลยครับฟินิกครับผม นั่นท่านี้กัน5เป้าครับไม่กลัวครับผม ป้าบ แค่นี้ลดเกราะออกมาเยอะแล้วครับ อีกแล้วครับฮาโดเคน โอ้ยไม่มึนครับมีสไปร์นั่นเอง โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยสไปร์โดนครับแช่ซะหน่อยครับโชว์หน่อย ป้าบแช่ติดไหมเนี่ยติดด้วยโอ้โห ไม่เป็นไรครับลาเชลนอนช่างมัน เดี๋ยวขึ้นเว็บใหม่มันก็ล้มได้อีกรอบแบบนี้แหละสไปร์โชว์หน่อยครับ ป้าบ ตัวกลางไม่น่าแข็งครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ กดอูดิ มาแบบไร้ค่าทุกรอบเลยครับที่ผมมาลงนี่ฮะ โอเค เว็บที่3ครับผมจะไหวไหมเนี่ยกดอูไปแล้วครับไม่เป็นไร ไม่มีท่าที่ทะลุ buff ครับเอามาตะมาก็น่าจะโอเคนะผมก็ลืมนึกไปครับ ไม่รู้จะเอากวนอูมาทำไมครับ ใบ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 พี่ใบจัด พี่ใบจัดที ติด2ตัวหน้าซะ อันนี้ก็3เป้าพอดีครับ ดีมาก เดซี่ก็จัดไปเลยครับท่า 350% เรียบร้อยครับแรงมากๆครับ ลาเชลโดนอีกแล้วเพราะว่าเลือดน้อยสุดครับมันจะเล็งมาตัวที่เลือดน้อยๆนะฮะ โอ้เย่ผ่านแน่นอนครับ ก็คือกวนอูมาไร้ค่าอีกแล้วครับคลิปนี้ <laughs> โอเคผ่านแล้วครับไม่ยากครับ เลือกทีมมาผิดด้วยนะแต่ก็ยังผ่านครับผม ก็เอากวนอูออกไปแล้วก็เอาตัวอื่นมาเช่นตัวที่อมตะก็น่าจะโอเคครับหรือว่า ตัวไหนดีนะโอเคอันนี้ได้ของอะไรครับ โอ้โหพลังโจมตีเวท180กับสปีด22ครับ ก็ไม่ประทับใจเท่าไหร่ สำหรับหอคอยชั้น113เนี่ยผมว่าโดยรวมแล้วไม่ค่อยยากนะครับ แล้วก็จุดที่ต้องระวังเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือสถานะของจินครับก็คือมันมีโอกาสทำให้เราติดมึนหมู่นะ เนี่ยท่าเนี้ย มึน หมู่แล้วก็เจ้าแคต
You are not a worthy challenge for me.
ตี้เนี่ยมีโอกาสใช้ skill ที่โจมตีเดี่ยวทำให้เราติดตาบอดอันนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับโดนตัวเดียวแล้วก็เจ้านี่ครับโกโก้ครับตีปกติทำให้เราติดช็อตนะครับผมส่วนถ้าใครไม่มี spike นะครับผมว่าเอาซิกหรือคารอนไปตัวเดียวก็ได้นะเพราะว่าไอ้2ตัวนี้มันไม่ค่อยอันตรายครับมันโดนแค่ตัวเดียวไง โอเคนะ แล้วก็ ผมว่าอลิสก็น่าจะเป็นอีกตัวที่น่าเล่นครับในชั้นนี้ครับเพราะว่าเพิ่มค่าความเสียหายให้ศัตรูอีก 40% ครับนั่นแหละจะทำให้ศัตรู
Oh my,
โดนเราตีแรงขึ้นนั่นเองแล้วก็สามารถเซียพวกสถานะต่างๆในทีมเราได้
you steal item.
ถ้ามีอลิสผมว่าเอาเมย์ไปด้วยตัวก็ดีครับเพราะว่านี่เลยครับลดค่าความเสียหายทางกายภาพ 50% ก็คือเราอึดขึ้น 50 แล้วก็ท่าปืนของมันครับลดพลังโจมตีกายภาพของเป้าหมาย 40% อีกครับก็คือโคตรอึดนั่นเองครับมันลดถึง2ตัวเพราะว่าโกโก้มันโจมตีเวทนะอันนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่แนะนำนะแล้วก็นี่ครับผมก็ลืมนึกไปว่าเจ้าโกโก้ครับมันกัน5เป้าแค่ตอน buff เท่านั้นครับแล้วก็กันแค่ตัวเดียวครับผมว่าเอามิงมิงไว้หลังก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้ลืมนึกไปครับก็คือคิดสดเมื่อกี้มั่วไปเลยโอเคครับไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับก็คือว่าคลิปนี้นะครับผมก็พยายามพูดไปด้วยเล่นไปด้วยนะก็มีสิ่งที่ผิดพลาดเยอะเลยครับทั้งการพูดและการเล่นครับก็บอกเลยว่าการเล่นไปด้วยและพูดไปด้วยเนี่ยมันยากครับแยกประสาทไม่ทันนั่นเองครับหวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจครับโอเคนะ งั้นคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับหอคอยชั้น114 115คลิปต่อไปแน่นอนครับสวัสดีครับผม